Break the fourth wall หลายคนอาจจะสงสัยว่า Break the fourth wall นั้นมันคืออะไร เราไปชมกันเลยครับ Break the fourth wall ถ้าแปลจากภาษาอังกฤษคร่าวๆเลยนั้นก็แปลได้ว่า การแสดงซึ่งผนังที่มองไม่เห็นและจินตนาการ แยกนักแสดงออกจากผู้ชมบลาบาบาบาอะไรมากมาย แต่ถ้าใครสนใจและอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม คลิกลิงก์ด้านล่างครับ แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร ใช่ คุณสงสัยแน่ โดยผมจะอธิบายโดยย่อนะ Break the fourth wall ก็เหมือนกับคุณเล่นเกม แล้วตัวละครในเกมพูดกับคุณ ใช่ พูด พูดกับคุณจริงๆ ใช่ นั่นแหละ แล้วผมขอถามคุณ ใช่ ถามตัวคุณเอง ใช่ใช่ใช่ ผมขอถามเรื่องสาระน่ารู้อะไรมากมาย คุณเคยเล่นเกมที่มีแนวเกี่ยวกับ Break the Fourth Wall ไหม คอมเมนต์ครับถ้าเคยเล่น แต่ผมขอถาม เอ็น พี ซี ในนี้ก่อน ตัวผมเองนั่นแหละ คุณเคยเล่นไหม ไม่เคยครับ โอ้ไม่เคยเหรอ อ้าว โอเค งั้นเราก็จะยกตัวอย่าง Break the Fourth Wall นะครับ Break the Fourth Wall ในเกมต่างๆ นั้นก็อย่างเช่น Doki Doki Literature Club อีกเกมก็คือเกม Deadpool ภาคสอง นั่นแหละ แต่ถ้าใครอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรมากขึ้นนี่ คลิกลิงก์ด้านล่างครับ เฮ้ยพี่สาระน่าเบื่อว่ะ ไว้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 สาระแค่นี้จะทำอะไรคุณได้เอา นี่นี่สาระน้อยบ้านพ่อมึงสิกูบอกแค่นี้ก็บุญแล้วไม่เหี้ยกูตัดต่อตั้งใจทำแค่ไหนแม่ง คุณภาพกาก นี่นี่นี่จำมาไว้จำมาไว้อ่าว่าคุณภาพกากไอ้เหี้ยอย่าบอกให้ใครรู้นะว่าช่องกูคุณภาพกาก เฮ้ย โอเค แล้วเราก็มาถึงช่วงสรุปแล้ว Break the Fourth Wall นั่นก็คือเหมือนเกม เกมเล่นกับคุณนั่นแหละเอาไว้ง่ายๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ